ความเครียดความกังวล
อืม
จะทำให้เกิดการนอนไม่หลับได้ทำงานบนเตียงเรื่องชานมก็มี
ครับ ของโปรดมากครับบางคนดื่มตอน
ครับ
2 ทุ่มนะคุณหมอกินชานมหลังกินข้าวอ้าวตายแล้วตาค้างเลย
ครับ
สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Life ไลฟ์สไตล์ที่ดีเพื่อการใช้ชีวิตที่ Healthy กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยถึงปัญหาที่สำคัญมากๆในชีวิตนั่นก็คือการนอนไม่หลับครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะความเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มีการบอกเล่ามาว่าการนอนเนี่ยเป็น1ใน3ของชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นปีเนี่ยเรานอนมากถึง25ปีในชีวิตชีวิตหนึ่งโอ้โหเป็นตัวเลขที่เยอะมากถามต่อว่าทำไมเราถึงนอนเยอะขนาดนั้นครับเพราะว่าเราได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายฟื้นฟูร่างกายหรือว่าการจัดระเบียบความทรงจำให้เป็นที่เป็นทางแต่ถ้าหากเราขาดนอนหรืออดนอนล่ะครับอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าตามมาด้วยความเครียดขี้หลงขี้ลืมทำงานไม่มีประสิทธิภาพหงุดหงิดง่ายแล้วเราง่วงนอนเราทำอะไรครับเรากินกาแฟครับกินกาแฟอีกวันเราก็นอนไม่หลับแล้วมันก็วนไปอย่างนี้สิ่งที่ตามมาหลายคนบอกว่าอาจจะเกิด เป็นโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้หรือว่าเส้นเลือดในสมองอุดตันตามมาโอ้โหแล้วก็ความจำไม่ดีอะไรต่างๆนะครับผมไปเจอมาว่ามีสถิติจากกรมสุขภาพจิตเขาค้นพบว่าประชากรในประเทศไทยเนี่ยมากถึง 40% นะครับที่เป็นโรคนอนไม่หลับหรือถ้าคิดเป็นตัวเลขเนี่ย19 ล้านคนเยอะมากๆเลยแต่ถ้าใครที่ได้ดูคลิปในวันนี้เนี่ยโชคดีมากๆเพราะว่าผมได้เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาบอกเล่าถึงปัญหาการนอนไม่หลับว่าทำยังไงเราถึงจะหลับดีขึ้นหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยให้นอนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับกับอาจารย์นายแพทย์จาตุรงค์ศิริเทียนทองนะครับภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับหรือว่าคุณหมอเจอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณหมอเจ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเนี่ยถามคุณหมอเจเลยว่านิยามของนอนไม่หลับหรือว่าโรคนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นยังไงครับคุณหมอ
ครับก็เรื่องนอนไม่หลับนะครับจะแบ่งเป็นอาการง่ายๆอยู่3อย่างนะครับอันแรกก็คือเริ่มเข้าสู่การนอนได้ยากหรือพูดง่ายๆก็คือหลับยากนั่นเองนะครับ
อืม อ๋อ
อันที่2เนี่ยก็คือจะเป็นหลับแล้วเนี่ยมีตื่นกลางดึก หรือว่า
อ๋อ
มีตื่นบ่อยๆคล้ายๆมันเป็นเหมือนกับอาจจะมีลักษณะของสะดุ้งตื่นหรือว่าตื่นขึ้นมาเองแล้วก็
สะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม
กลับไปหลับต่อได้ค่อนข้างลำบากนะครับ
ครับ
แล้วก็อันที่3นะครับก็คือโอเคอาจจะนอนได้ตามปกติเลยแต่ตื่นเร็วกว่าที่อยากจะตื่นหมายความว่าสมมุติว่าเราอยากจะตื่นสักประมาณสัก8โมงเช้าเนี่ยแต่ปรากฏว่าร่างกายมันตื่นก่อนเวลานั้นอาจจะตื่นสัก6โมงหรือตี5อย่างงี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ โอ้ ครับ
คราวนี้3อาการตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่า
อืม
เกิด รวมๆกันก็ได้นะครับ
โอ้โฮ
ครับแล้วก็ตัวนิยามเนี่ย
แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็หนักมากแล้วนะครับถ้าเกิดคนคนหนึ่งมีครบนี่3อย่างนี่เครียดเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับหลายๆคนก็รู้สึกกังวลกับเรื่องการนอนเหมือนกันนิยามเนี่ยครับก็คือปกติเนี่ยคนเราเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวโรคเองเนี่ยมันจะต้องมีอาการอย่างน้อย3ครั้งต่อ1 สัปดาห์แล้วก็เป็นยาวเป็นยาวติดต่อกันประมาณสัก3เดือนนะครับขึ้นไปอันนี้ถึงถือเป็นตัวโรคครับ
โอ้โฮ ครับ อืม อืม โอ้โฮ ถึงจะเรียกว่าเป็นโรคนอนไม่หลับถ้าเกิดว่ามีอาการ3ครั้งต่อ1สัปดาห์แล้วต่อเนื่องกัน3เดือน
ครับใช่ครับ
โอ้โฮผมเชื่อว่าคนที่มีอาการแบบนี้ต่อเนื่องกัน3เดือนเนี่ยใต้ตาต้องคล้ำและดำแล้วแบบสภาพอิดโรยมากแน่ๆเลยเนาะคุณหมอ
ใช่ครับผม
ครับ
ก็จะรู้สึกว่าอ่อนเพลียเยอะพอสมควรครับ <chuckles>
ครับ อืม ครับ คุณหมอเจครับแล้วคุณหมอว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างครับที่เรานอนไม่หลับจนมันส่งผลกระทบจนกลายเป็นโรคนอนไม่หลับอะครับสาเหตุมันน่าจะมาจากอะไรอะครับ
อืมสาเหตุจริงๆเนี่ยมันแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มจากสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนะครับอย่างเช่น
อืม
แสงสีเสียงอะไรในห้องนอนหรือว่าอุณหภูมิห้องนอนก็ตามนะครับ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็น สภาพแวดล้อมอื่นๆที่มารบกวนอย่างเช่นการทำงานที่มันไม่เหมาะกับเวลานอนอาจจะอยู่เวรหรือว่าต้องทำงานตื่นเร็วกว่าปกติหรือทำงานดึกกว่าปกติอย่างงี้ก็มีส่วนนะครับ
อา ครับ
ส่วนปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือปัจจัยที่เกิดจากตัวเราเองนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะแบ่งย่อยๆออกมาได้ง่ายๆว่าเป็นอาจจะเกิดจากพวกความคิดหรืออารมณ์นะครับเช่นความเครียดความกังวล
อืม
ความคาดหวังความกลัวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเวลาใกล้ๆนอนเนี่ยครับจะทำให้เกิดการนอนไม่หลับได้
ครับ โอ้โฮ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็น topic ที่จะเน้นวันนี้ก็คือเรื่องพฤติกรรมหลายๆคนจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับการนอนเท่าไรนะครับอย่างเช่น ในช่วงนี้นะครับ work from home เนาะทำงานบนเตียง
อา
คิดงานบนเตียงประชุมบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้การนอนหลับเนี่ยไม่ค่อย smooth เท่าไร นะครับ
อืม
นะครับ
อืม
นอกจากนี้ที่จะเจอได้บ่อยๆก็คือเครื่องดื่มกาเฟอีนนะครับ
อ้อ
พวกชากาแฟโดยเฉพาะณปัจจุบันเรื่องชานมที่กินช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มี
โอ้โฮ ของโปรดมากครับบางคนดื่มตอน 2 ทุ่มครับคุณหมอกินชานมหลังกินข้าวอ้าวตายแล้วตาค้างเลย
ครับ ครับ
<chuckles>
อาใช่ครับก็มีโอกาสกระตุ้นให้เกิดการนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆเป็นเหมือนกิจวัตรค่อนข้างใหม่สำหรับคนทำงานยุคปัจจุบันก็คือการออกกำลังกายช่วงกลางคืน
ครับ อืม
นะครับ
โอ้ ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยคือปกติเวลาเราจะนอนเนี่ยคือร่างกายมันต้อง cool down แล้วก็รู้สึกว่ามันต้องผ่อนคลายมากพอถึงจะเข้าสู่การนอนได้แต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ว่างเนาะต้องไปออกกำลังกายในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆแล้วก็เข้านอนเลยเพื่อที่จะทำงานวันถัดไป
ครับ อืม อืม
ก็อาจจะมีโอกาสกระตุ้นทำให้เกิดการนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับ
อืม ครับ เรามาเจาะลึกเรื่องความเครียดหน่อยครับคุณหมอคุณหมอได้มีเกริ่นว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยแรกๆเลยที่คุณหมอหยิบยกขึ้นมาว่าความเครียดความกังวลการคิดอะไรต่างๆมากมายมันส่งผลกับการนอนยังไงบ้างครับเรื่องความเครียดอะครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยการนอนหลับเนี่ยมันจะขอเกริ่นก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อร่างกายเนี่ยต้องสบายนะครับแล้วก็ใจเราก็ต้องสบายด้วยนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆผล็อย
อืม
ไปเรื่อยๆสมองจะผ่อนคลายลงไปแล้วก็เข้าสู่การหลับได้นะครับ
อืม อืม
คราวนี้พอมันมีความเครียดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ใจเราเริ่มไม่สบายแล้วเริ่มมีความกระวนกระวายวุ่นวายอะไรบางอย่างมันเลยเกิดการทำให้สมองมันต้องคิดแล้วก็กระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
พอสมองมันถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลามันเลยเข้าสู่กระบวนการนอนหลับได้ยากลงยากขึ้นนะครับ
อืม
มันเลยทำให้เหมือนกับว่า
อืม
คนเราจะเข้าสู่การนอนหลับเวลาที่เครียดๆอยู่หรือเพิ่งเจอเรื่องอะไรที่หนักๆมาเนี่ยก็จะลำบากกว่าวันปกติ นะครับ
โอ้เห็นด้วยนะครับคุณหมอว่าการนอนเนี่ยมันต้องมาจากร่างกายส่วนต่างๆรวมถึงจิตใจข้างในเนี่ยมันผ่อนคลายและสบายแต่ว่าผมมันจะชอบเป็นคุณหมออย่างผมอะจะคิดว่าพรุ่งเนี้ยผมต้องตื่นตี5นี่5ทุ่มแล้วยังนอนไม่หลับเวลานอนฉันกำลังถอยไปเรื่อยๆฉันต้องหลับเดี๋ยวนี้ฉันต้องหลับเดี๋ยวนี้
<chuckles>
อันนี้คุณหมอเคยเจออะไรแบบนี้ไหมครับ
ใช่ครับคือคนไข้ที่มาด้วยเรื่องนอนไม่หลับปัจจัยอีกอันหนึ่งหลักๆเลยก็คือพอนอนไม่หลับปุ๊บตกใจแล้วก็พยายามที่จะนอนเพิ่มขึ้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้จะต้องพยายามอะไร
อืม อืมใช่ครับ
นะครับ การนอนเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ต้องทำอะไรครับมันก็หลับ
อา
แต่
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราจะพยายามไปทำอะไรบางอย่างกับมัน พอทำปุ๊บเนี่ยมันเลยยิ่งกังวลยิ่งลุ้น
อืม
พอลุ้นปุ๊บมันก็
ครับ
เหมือนกับผมจะชอบบอกคนไข้บ่อยๆว่าเหมือนกับ เรากำลังนอนอยู่แล้วมีคนมาเชียร์เราอยู่แบบรอบๆเตียงให้เราหลับอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ยังไงมันก็ไม่หลับนะครับประมาณนี้
นอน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 หลับนอนหลับอะไรเงี้ยคุณหมอโอ้โฮตื่นเต้นเลยนะคราวเนี้ย
นะ นอน <chuckles> ใช่ครับผม
<chuckles> ครับโอ้โฮลุ้นเลยเพราะยิ่งกังวลยิ่งอยากให้ตัวเองนอนหลับจะยิ่งไม่หลับเนาะห้ามตั้งใจนอนนะคุณหมอนะ
<chuckles> ตั้งใจนอนใช่ครับ
เออนะ ทีนี้มีคนบอกต่อเนื่องมาครับคุณหมอว่าถามต่อว่าเออถ้านอนไม่หลับต่อเนื่องกันหลายๆวันเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้จริงไหมครับคุณหมอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องแยกกันนิดหนึ่งระหว่างตัวโรคนอนไม่หลับเรื้อรังนะครับโรคนอนไม่หลับเนี่ยแหละกับตัวเรื่องซึมเศร้าคือมันมีหน้าตาบางอย่างเรื่องการนอนที่
อืม
เหลื่อมๆกันอยู่นะครับบางทีคือคนไข้ซึมเศร้าเนี่ยเขาก็มีอาการเรื่องนอนไม่หลับ
อืม
คนนอนไม่หลับหลายๆคนก็มีความ ใจมันก็อารมณ์มันก็แย่เนาะอารมณ์มันก็ดิ่งใจมันก็แย่นะครับจากงานวิจัยเขาก็บอกว่า2อย่างเนี้ยมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับแต่ว่าถามว่ามันนอนไม่หลับหลายๆคืนเนี่ยมีโอกาสกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ไหมตอนนี้คิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นตรงนั้นมากเท่าไร
อืม อื ม
แต่ว่าสาเหตุของความเครียดเนี่ย หรือว่า ตัวโรคซึมเศร้าเองเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นมาด้วยหน้าตาของการนอนไม่หลับก่อนแล้ว
อืม
แล้วมันค่อยเผยตัว
อาจจะเป็นภาวะอะไรต่างๆเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ ใช่ครับแล้วมันค่อยๆเผยตัวออกมาเป็นตัวซึมเศร้าให้เห็นชัดเจนมากขึ้นในภายหลังมากขึ้นประมาณนี้ครับ
เออ ครับ อืม อืม ครับ เพราะผมได้มีโอกาสคุยกับหลายคนรวมถึงตัวผมเองอะคุณหมอเวลาที่เราแบบอดนอนนอนไม่พอหรือนอนไม่หลับเมื่อคืนน่ะวันรุ่งขึ้นน่ะมันจะรู้สึก จิตใจความอดทนมันจะต่ำลงมากเลยคุณหมอมันจะหงุดหงิดง่ายแบบโอ๊ยทำอะไรก็แบบเฮ้ยจะระเบิดออกมาคุณหมอเคยเจอหรือว่ามีอาการอะไรแบบนี้ไหมครับ
ครับก็เข้าใจเนาะมันเหมือนกับว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้พักผ่อนมากพอนะครับพอมันไม่ได้พักผ่อนมากพอมันก็เลยวันรุ่งขึ้นมันก็เลยเหมือนทุกอย่าง
อืม
มันแย่ไปหมดประมาณนี้
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายๆวิธีในการพักผ่อนนอกจาก
อืม
คือถึงแม้ว่านอนไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีอื่นฆ่าเวลาไปก่อนเพื่อที่ทำให้อย่างน้อยสมองมันได้พักแล้วก็วันรุ่งขึ้นมันจะได้
อ๋อ อา
fresh มากขึ้นก็ได้นะครับ
โอ้โฮโอ้โฮนี่มีคำแนะนำที่ดีมากครับคุณหมอแบบอาจจะหากิจกรรมอะไรที่เราชอบทำแล้วรู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายรีแลกซ์กับจิตใจและร่างกายเนาะ
ครับผม
ครับ
ใช่ครับผมส่วนอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือเรื่องเหนื่อยมากเนาะแต่ว่านอนยังไงก็นอนไม่หลับพยายาม
อืม
keyword อยู่ที่พยายามเนี่ยแหละครับยิ่งพยายามก็คือนอนไม่ได้แน่ๆประมาณนี้
อ๋อ ครับ
นะครับ อา
อืมแสดงว่ามันบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวมันอยู่ที่จิตใจเราด้วยเนาะคุณหมอ
มันอยู่ที่ใช่
คือต่อให้ร่างกายเราอยากนอนแค่ไหนแต่ถ้าจิตใจข้างในเราแบบมีความเครียดอะจากการพยายามที่จะนอนมันก็ส่งผลให้นอนไม่หลับก็ได้ทีนี้ถามต่อเนื่องเลยครับคุณหมอ บางคนบอกว่าเวลานอนเท่าเดิม นอนเท่ากับเมื่อวานเลยแต่เมื่อวานเนี่ยสดชื่นแต่วันนี้เนี่ยกลับไม่สดชื่นเลยวันนี้กลับเหนื่อยทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับคุณหมอ
เรื่องนี้จริงๆมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับเอาปัจจัยที่เจอได้บ่อยๆก่อนนะครับโดยเฉพาะคนทำงานหรือว่า ยุควัยประมาณตั้งแต่เริ่มทำงานขึ้นไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่บางทีก็จะมีเรื่องการกินแอลกอฮอล์ด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนจะเชื่อว่าการกินแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้นอนหลับได้ดีตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดการนอนหลับได้เร็วขึ้นก็จริงแต่มันจะไปลดช่วงเวลาการนอนหลับลึกของเราได้นะครับทำให้เวลาตื่นขึ้นวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะไม่ค่อย
ครับ อืม
fresh เท่าที่ควร
อืม
นะครับ
โอเคถ้าอย่างงั้นเนี่ยมาให้คุณหมอช่วยแนะนำดีกว่าว่าเราจะทำยังไงครับให้บ้านของผมเนี่ยรู้สึกว่าผมหลับสบายมากขึ้นผมจะต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมในบ้านของผมยังไงบ้างครับคุณหมอแนะนำหน่อยครับ
ครับผมก็อันแรกนะครับก็คืออันนี้น่าจะรู้กันอยู่เลยก็คือพยายามเข้านอนหรือตื่นนอนให้เป็นเวลานะครับ
อืม
ก็คือโดยเฉพาะเรื่องการตื่นเนี่ยพยายามอยากให้ตื่นเวลาเดิมๆเข้าไว้อันนี้คือโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ
อืม
คนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนก็คือปกติเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ใช่ ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยก็อาจจะต้อง
อืม
ลองค่อยๆปรับพฤติกรรมตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนให้นาฬิกาในร่างกายของเราที่เกี่ยวข้องกับการหลับหรือการตื่นเนี่ยมันเซตตัวให้มันรู้ก่อนว่าเวลาเนี้ยคือเป็นเวลาที่เราจะหลับหรือเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะตื่นมันจะได้เข้าใจว่าโอเคเวลานี้เป็นเวลาตื่นนะเวลานี้เป็นเวลาหลับนะนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่อง
อา อืม อืม ครับ
ใช้เวลาสักประมาณสัก30นาทีก่อนนอนนะครับในการ ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายนะครับไอ้กิจกรรมที่ผ่อนคลายตรงนี้เนี่ย ขออนุญาตเว้น พวกที่ต้องใช้จอพวกโซเชียลมีเดียหรือว่าการดูหนังดูละครอะไรบางอย่างที่มันดูกระตุ้นอารมณ์นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย
อืม อืม อืม
เวลาเราไปเสพสื่อทางโซเชียลมีเดียบางทีเนี่ยมันอาจจะเจอเนื้อข่าวหรือว่าเจอรูปภาพอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกตึงเครียดหรือรู้สึกอินไปกับมันืเพิ่มมากขึ้นมันจะทำให้สมองเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะนอน
อือ อ ม ไม่ผ่อนคลายนั่นเอง
ประมาณนี้ ใช่ครับไม่ผ่อนคลาย
อา
ครับ อันต่อมานะครับก็คือ ก่อนนอนเนี่ยอย่างที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้เลยคือร่างกายต้องสบายนะครับ
อืม
แสงเนี่ยต้องปิดไฟให้มืดสนิทนะครับต่อมานะครับ เรื่องการอาบน้ำอุ่นจริงๆก็ช่วยได้นะครับคืออาบน้ำอุ่นก่อนนอนทำให้อุณหภูมิในร่างกายมันเหมือนมันสูงขึ้นแล้วพอเข้าสู่การนอนให้มันก็จะตกลงมาทำให้ความง่วงเนี่ยมีมากขึ้นด้วย
อืม
นะครับ
อืม
ที่คนใช้บ่อยๆเลยก็คือการฟังเพลงนะครับเป็นเพลงแบบเป็น back track หรือว่าเป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องเพลงคลาสสิกเพลงบรรเลงหรือว่า
อืม
ช่วงนี้จะมีที่เขาเรียกว่าเป็น Delta Wave Sleep นะครับเป็นเพลง
อา
อะไรประมาณนี้
ผมเคยฟังอยู่คลื่นมันจะสำหรับผมผมจะรู้สึกน่ากลัวนิดหนึ่งนะคุณหมอมันวู่
ตอนนี้
ว่า <chuckles>
<chuckles>
ครับ
แล้วแต่คนเลยครับบางคนก็รู้สึกว่าฟังแล้ว
เออ
มันดูวังเวงเกินไปก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเพลงบรรเลงที่ไม่มีเนื้อร้องก็ได้นะครับ
ใช่ อาผมชอบ Lullaby ครับคุณหมอเพลงกล่อมเด็กครับโอ้โฮสบายมากหรือบางทีก็จะมีแบบเสียงฝนตกเสียงคลื่นทะเลอะไรเงี้ยก็
ที่ ครับ อ๋อ อา
ช่วยได้เหมือนกันนะคุณหมอ
ครับใช่ครับช่วยได้ครับอันนี้เพราะมันจะช่วยทำให้เหมือนกับร่างกายมันดูผ่อนคลายแล้วบางทีใจเราที่
ครับ อืม อืม
กังวลเรื่องการนอนมันอาจจะไป ไปผูกกับไอ้เสียงตรงนั้นแล้วก็ไปจินตนาการไปรู้สึก ผ่อนคลายกับสภาพแวดล้อมนั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืม คุณหมอมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ไหมครับ
ใช่ครับ <chuckles> ก็จริงๆแล้วการนอนหลับการนอนไม่หลับนะครับจริงๆมันเกิดขึ้นได้ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็ มันมีงานวิจัยอันหนึ่งเขาบอกว่าทั้งชีวิตคนเราเนี่ยประมาณ 80% ของคนบนโลกใบนี้เลยจะต้องมีวันที่เขานอนไม่หลับอย่างน้อยสักวันหนึ่ง นะครับซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับคือโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยถ้ามันมีความเครียดหรือว่ามีตัวกระตุ้นจริงๆเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยตัวร่างกายเองเนี่ยมันก็จะปรับ
อืม อืม
กลับมามันจะทวงคืนความไม่ได้นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชดเชยความง่วงวันถัดไปมันจะง่วงขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ในบางกรณีที่
อืม
อาจจะเผลอหรืออาจจะรู้สึกว่าเริ่มกังวลรู้สึกว่าเริ่ม เอ๊ะทำไมถึงไม่หลับสักทีทำไมถึง เดี๋ยวไม่หลับพรุ่งนี้แล้วจะทำงานไม่ได้จะ ไม่ productive อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะค่อยๆลองมา รีวิวดูแหละว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากวิธีการนอนแบบเดิมแล้วก็อาจจะจดอาจจะช่วยลดอาจจะใช้วิธีอื่นวิธีฟังเพลงวิธีการผ่อนคลายอื่นๆในการช่วยลดความเครียดตรงนั้นลงไปได้นะครับ
อืม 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 อืม
แล้วมันจะทำเป็นตัวที่จะใช้ช่วยป้องกัน ไม่ให้ไอ้การนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นไปอย่างระยะเวลายาวนานลงไปครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางจิตแพทย์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะลอง
อืม อืม อืม
พูดคุยแล้วก็อาจจะซักประวัติเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะแนะแนวทางที่เหมาะสมกับตัวคนไข้เองเพื่อที่จะทำให้การนอนหลับตรงเนี้ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ครับ
อืม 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 ได้เลยครับให้ลองสำรวจตัวเองดูก่อนว่ามีพฤติกรรมอะไรที่อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการนอนไม่หลับแล้วลองแก้ปัญหาเบื้องต้นดูก่อนอย่าเพิ่งไปกังวลเพราะว่าคนทุกคนสามารถมีวันที่นอนไม่หลับได้แต่ถ้ารู้สึกว่ากังวลใจแล้วแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ก็ไปหาคุณหมอได้ซึ่งคุณหมอเจเนี่ยก็จะอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยคุณหมอเจที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูลแล้วก็ถือว่าเป็นความรู้ที่หลายคนเนี่ยวันนี้เพิ่งจะได้รู้แล้วก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนให้การนอนของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นขอบคุณคุณหมอเจมากๆเลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
ครับ ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ
เอาละครับอย่างที่ได้ฟังคุณหมอเจไปต้องบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าทุกคนสามารถมีปัญหาเรื่องการนอนได้แล้วก็ปัจจัยหลายอย่างที่คุณหมอได้บอกไปทั้งแสงสีเสียงสภาพแวดล้อมความเครียดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การออกกำลังกายหรือว่าคาเฟอีนต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการนอนลองทำตามคำแนะนำของคุณหมอดูแต่ถ้ายังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็ไปพบคุณหมอเพื่อจะได้ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับวันนี้หวังว่าเรื่องราวของการนอนไม่หลับจะช่วยให้ทุกคนได้กลับมาหลับสนิทได้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าผมโจอี้และ Health Addict ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมหลับยากมากเลยผมไม่เคยรู้สึกนอนอิ่มเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณหมอต้องเป็นคนนอนหลับดีมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นลม <chuckles> อ๋อใช่ใช่ครับเป็นคนนอนเก่งครับเลย
ขออนุญาตถามคุณหมอเข้านอนกี่โมงครับผม
ตัดสินใจมาเรียน ค่อนข้างดึกครับประมาณสักเกือบ5ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้
อันนั้นไม่เรียกดึกครับคุณหมออันนั้นเรียกว่าเร็วครับผม <chuckles>
<chuckles> กลางๆนะครับ